สวัสดีครับ ผมนาย Jakrit สมสุขหวัง รหัสนักศึกษา 5310063010 ครับ จะมาทำการบ้านอิสระของวีคที่ 12 นะครับ ก็เลือกเข้าไปที่ Drawing นะครับ ก็รอสักครู่ รอสักครู่นะครับ มันนานนิดหนึ่ง แล้วก็ทำการเลือกขนาดกระดาษนะครับ เป็น A4 Landscape เหมือนเดิม แล้วก็โอเคทันที หลังจากนั้นเราก็จะ Import ชิ้นงานมานะครับ เอาเป็นตะเกียบคู่หน้าแล้วกันนะครับ โอเค เราก็จะเริ่มที่ Right Plane ก่อน แล้วก็ Front Plane หลังจากนั้นก็เป็น Isometric นะครับ ก็ให้มันโชว์ Hidden Line นะครับ อันนี้ต้องเป็นเชดเพื่อให้ดูสวยงาม โอเค หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะใช้คำสั่ง Section View นะครับ เอาเป็น Detail View ดีกว่า ขยายส่วนที่เราน่าสนใจนะครับ จะเป็น Detail ก็บอกอัตราส่วนเรียบร้อย เราจะใช้คำสั่ง Model View นะครับ ไม่ใช่นะครับ มันต้อง Model Item แล้วก็ทำการกำหนดขนาด เสร็จแล้วก็ปรับขนาดให้มันดูง่ายง่ายนะครับ เสร็จแล้วก็ กำหนด Center Mark นะครับของ ส่วนที่มีวงกลม แล้วก็ Center Line ให้เรียบร้อย โอเค แล้วเราก็จะทำการ ใส่ตาราง Bill of Material นะครับเข้าไป Insert เลือก Table เลือก Bill of Material นะครับ มันก็จะแสดง ของชิ้น โอเค นะครับ ก็จะมา แบบนี้ เราจะใช้ Hole Call Out เพื่อกำหนด ส่วนที่มันเป็นส่วนโค้งนะครับ ว่ามันมี ลักษณะยังไง รัศมีเท่าไหร่ด้วย โอเค ก็ จะเสร็จแล้วครับสำหรับชิ้นงานของผมก็ ขอบคุณครับ